เริ่มเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเพราะว่ามันเริ่มนอนดึกแล้ว ตอนนี้คือตีตีสองจะตีสามแล้วมั้งเนี่ยเออใช่ ตีสองสี่สิบสองแล้วเออ กีไปต้นเกมก่อนดีกว่า เมื่อกี้ลืมเอากีนมานะครับในบ้านวุ่นจบเลย ไม่รู้คลิปนี้จะได้ลงตอนไหนคือต้องนั่งตัดคลิปยาวอีกแล้วนะโอ้ ขอกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับตอนนี้คือแบบ คือจะหลับไม่ได้แล้วง่วงมากมันจะได้ตัดอีกสักหน่อยแล้วก็ไปนอนแล้วก็ตัดต่อ แล้วก็ลงประมาณแปดโมงมั้งอันนี้ไม่แน่ใจ คือแค่ทุกคนติดตามคือแบบผมก็ได้กำลังใจดีละ คือแบบอืมแต่ก็จะห้าร้อย sub แล้วก็อยากไปห้าร้อย sub มั้ง ตอนนี้ก็สี่ร้อย sub แล้ว ต่อไปก็ ไปที่สี่ ตั้งครับไว้เนี่ยทั้งเทรดทั้งรีวิวทั้งสุ่มตัว โอเคเวลสามหมดแล้วใช่ไหมโอเคสามแล้วอันดับแรกขอวางตัวนี้ก่อน มาร่างสอง มาดูร่างสอง ปรับอัปเกรดแล้วมีอะไรบ้าง damage หนึ่งพันระยะสิบห้าโจมตีหนึ่งวิ มีมีหมัดสองมือสองแขนเอาไง ตอนนี้ยังเป็นสองแขนยังไม่มี four arm นะตอนนี้ <laughs> อันนี้เป็นสองแขนต่อยต่อยต่อยไปเรื่อยนะมา ขั้นสอง damage หนึ่งพันห้าระยะยี่สิบห้าแล้วก็ cooldown อ่าศูนย์จุด เอ้ยศูนย์จุดห้า แล้วก็จะมีกรงเล็บใช่ไหมเรียกว่ากรงเล็บหรืออะไรที่มันเหมือนวูล์ฟเวอรีนใช่ไหม หรือใช่ปะใช่วูล์ฟเวอรีนไหมอันนี้นึกไม่ออกอ่ะเหมือนมีกรงเล็บเพิ่มขึ้นอ่ะ เหมือนจะโอเคนั่งไปเวลสามปุ๊บ มีกรงเล็บสองสองข้าง ว้าวถือว่าดีดี โอ้โหโอ้โหซอยซอยครับ damage สามพันระยะยี่สิบห้าตรงตีศูนย์จุดห้ามาเริ่มเพิ่ม damage มา ต่อยไปครับต่อยไปครับ ต่อย มันจะเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะไปเลยนะไม่รู้จะมีกี่วงเนี่ย เจาะแจ๊ะโอ้โห damage เอ้ยเอ้ยแรงอยู่แรงอยู่ได้อยู่ได้อยู่ ปั๊บขั้นสองอุ้ยมีเลเซอร์แล้วโอ้โห เดี๋ยวนะเฮ้ยอ๋อเดี๋ยว เดี๋ยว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 เกมเกมเดี๋ยว เดี๋ยวนะเลเซอร์เดี๋ยวอีกกระบอกนึงไม่โผล่เลเซอร์โผล่ได้ไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเกม เกมบ้านน่าจะ bug แล้วนะคือเดี๋ยวคุณเนนอีเนมันก็อะไรน่าจะมาแก้ในเร็วๆนี้แหละ โอเค damage สามพันห้าระยะห้าสิบเลยนะเฮ้ยเฮ้ยไกลอยู่ แล้วก็ Cooldown ศูนย์จุดสองห้า เอ้ยตีเร็วตีเร็ว อันนี้น่าจะขั้นสุดท้ายแล้วใช่ไหม เอ้ยยังยังไม่ขั้นท้ายยังไม่ขั้นท้าย รอไปก่อนรอเงินไปก่อน ตึง ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยสองก็บอกแล้ว มีสองวงใช่ไหมใช่ใช่มีสองวง วงแรกวงแรกเป็นหมัดต่อยต่อยวงสองเป็นเลเซอร์สีแดงระยะไกลเอ้ยได้อยู่เก่งๆ ดี พี เอส อยู่ที่สองหมื่นแปดพัน อัพตันนะ ถ้าสงสัยว่า ดี พี เอส คืออะไรถ้าสำหรับคุณยังไม่รู้นะคือ ดี พี เอส ก็คือ damage ที่ทำต่อวินาที หนึ่งวินาทีอะประมาณนั้นแหละ โอเค เก็บเงินรออัพขั้นหกขั้นสุดท้ายมาดูกันว่า damage จะ โอ พี หรือเปล่าขั้นสุดท้าย ปุ๊บ damage สองเฮ้ยเฮ้ยมีเคียวใช่ปะ เคียว เฮ้ยถือเคียวด้วย texture จะมีเหมือนจะมีเคียวเพิ่มขึ้นมา ตอนนี้ damage ก็ห้าพันหกร้อยระยะหกสิบเฮ้ยไกลไกล ศูนย์จุดสองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหดอยู่นะ unit ใหม่นะ เก่งอยู่เก่งอยู่สามารถแบก Nightmare ได้เลยนะ โอเคมาลองดูเทียบกับร่างหนึ่งดูว่าร่างหนึ่งกับร่างสองเก่งแตกต่างกันแบบไหน ร่างหนึ่งตัวแค่ขนาดตัวก็ตัวเล็กกว่านะ ลองดูลองดู texture นะไม่ต้องรีวิวร่างหนึ่งนะเพราะว่าคนรีวิวก็เยอะแล้ว นี่คือ texture ของสองตัวนี้นะคือมันแตกต่างกัน โอเคอันนี้ไม่รู้จะทำคลิปรวมหรือคลิปแยก เอารวมแบบหรือแยกดีเอาแยกดีกว่าลงคลิปนี้ก่อน เออ อันนี้เป็นเอาเป็นคลิปแยกแล้วกันอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวค่อยตัดลงอีกพรุ่งนี้ในคลิปสุ่มสุ่มนั่นแหละเออนั่นแหละประมาณนั้นเอาแบบคลิปแยกเพราะว่าถ้าตัดรวมกันน่าจะขอบตาดำแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ โอเค texture ยังมีประมาณนี้นะลองวางไอ้รีวิวคอนดูนะว่าจะบัฟโหดก็ อ่ะเฮ้ยมันไม่การ stun ด้วย โอ้โห ไม่การ stun จริงอ่ะ ถามจริง การ stun มะเนี่ย ดูนี่ระยะเท่าไหร่แล้วตอนนี้หกสิบสามอันนี้ห้าสิบ ได้ มันได้อยู่โอ้โหไม่การ stun ใช่ปะมันไม่กันหรือไม่กันสรุปมันกันบอกว่า อันนี้คือยังไม่รู้มันกันไม่กัน เดี๋ยวนะขอดูอีกรอบก่อนมันกันได้สักรอบสองรอบไหมมันมีปะหรือว่ามันกันไม่ได้เลยสักรอบปะ มันรู้ว่าอัปตัน จะเป็นยังไงกันเอ่ย ปึ๊บ มา ระยะ อันนี้มันไม่บวกระยะนะ เพราะว่ามันเป็นตัวเก่า ตัวใหม่ดูดิว่าถ้าเพิ่มระยะ damage เท่าไหร่มันรู้ระยะเท่าไหร่ หกสิบหกโอ้โหอย่างไกล ไกลมาก ปิด auto จะ โอเค คลิปนี้น่าจะมีเป็นเท่านี้ละ อืม อันนี้น่าจะเป็นคลิปอีกคลิปแยก อีกคลิปหนึ่งจะมาภายหลังเพราะว่าคลิปมันยาวกว่านะมันใช้เวลาตัดนานกว่าแบบนานมาก โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน นอนหลับฝันดีนะครับผม บ๊ายบายครับผม ใช่ไหมใช่กรงเล็บไหมมันแบบมันไม่ใช่กรงเล็บดิเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่มันติดเหมือนวูล์ฟเวอรีนอะอ้าวอ้าว อ้าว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 แพ้แพ้อย่างนี้เลยเหรอ